ตื่นก่อนไก่ ออกอีโอออก สวัสดีค่ะ สวัสดียามมื้อเช้า ตื่นก่อนไก่ไปเฮ็ดเวียก Hallo allemaal, jullie zijn wakker? ไปทำงานค่ะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเวลาอีกแล้ว ที่ฮอลแลนด์เปลี่ยนเวลาเองได้นะคะ ปีหนึ่งสิเปลี่ยนอยู่สองเทื่อ เขาเอิ้นว่าทดเวลา เพราะว่ามันเป็นรัฐบาลเฮ็ด คือจั่งอิหยังไว้นี่ล่ะ กฎหมายอิหยังนี่ล่ะ กฎหมายเปลี่ยนเวลา ทุก 6 เดือนก็จะเปลี่ยน บัดทีนี้เปลี่ยนให้มันเร็วขึ้น ธรรมดานี่มันเป็นตี บ่แม่น เป็น 6 โมงหั้นล่ะ ธรรมดา 6 โมง 50 บ่แม่นตี 5 มันต้องเป็นตี 5 จั่งใดล่ะ มันเปลี่ยนเร็วขึ้นอะนะ เร็วขึ้นกว่าเก่า เร็วขึ้นกว่า 1 ชั่วโมง เปลี่ยนเวลาให้เร็วขึ้น มันก็เลยมืด เห็นบ่นี่ มันมืดแล้ว มันก็ยังมืดไปอีก เพราะว่าเขาว่า เปลี่ยนเวลา บ่ต้องให้คนใช้ไฟหลาย เขาว่า ให้เวลามันเร็วขึ้น แล้วเวลาตอนยามมื้อแลงน่ะ มันก็สิได้มีแสงแดด คนก็สิได้อยู่นำแสงแดด นำแสง นำอันนั้น มันบ่ได้เปิดไฟหลาย มันบ่ได้เปลืองพลังงานน่ะนะ เขาเฮ็ดใส่เด้อนี่ เพราะว่าบ้านอันมันบ่ค่อยมีแสงแดดเนาะ เดี๋ยวนี้มันมีแสงแดดมา เขาก็เลยเปลี่ยนทดเวลาให้คนอยู่กับแสงแดดหลายๆ แสง คนก็จะได้ออกไปเล่นนอกบ้าน ไม่ต้องมาอยู่ในบ้านเปิดฟืนเปิดไฟจั่งซี้นะ ความคิดของคนที่นี่ล่ะ ที่เขาตั้งกฎขึ้นมา สำหรับคนทำงานมันก็ เวลาไปมันก็ไปแบบมืดๆ แม่นบ่นี่ ธรรมดามันก็มืดอยู่แล้ว แต่ว่าตุข่อยก็ต้องไปมืดกว่าเก่า มื้ออื่นข้อยจะไปโหนรถไฟ ข้อยจะไปจั่งใดมื้ออื่น มันคือมืดคักแท้ เนี่ย ขนาดอันนี้มันเป็นเวลา 6 โมงแม่นบ่ 6 โมง 52 นาที ก็ยังมืด ข้อยก็สิไปขึ้นรถไฟ เที่ยว 6 โมงล่ะมื้ออื่น ธรรมดาข้อยสิไปตี 5:50 แต่ว่าตี 5:50 มันคือสิมืดแฮง ข้อยย้าน อาทิตย์ที่แล้วข้อยไปมีแต่ผู้ชาย ผู้ชายนอนนำสถานีรถไฟ ย่างโดดๆ ดายๆ ข้อยเลยย้าน เบิ่งก่อน แต่ว่าข้อยก็ต้องเผื่อไว้เนาะ เพราะว่าข้อยบ่ฮู้ว่ารถจักรยานข้อยน่ะ มันคนสิไปเฮ็ดยางหอกยางรั่วบ่จั่งซี้นะ เพราะว่าเด็กน้อยมันก็เป็นตาซัง จอดจักรยานไว้เขาก็ไปทุบมุ่นเบิดจั่งซี้นะ ผู้ลางคนเฮาก็บ่ฮู้ เพราะว่ามันเคยเฮ็ดมาแล้ว มันบ่ได้ทุบคันเดียวเด้ มันทุบเบิดซุคัน มันถืออีหยังบุเนี่ย ข้อยก็บ่ได้ไปแจ้งตำรวจดอก ข้อยก็ถ่ายแต่วิดีโอไว้ มันก็บ่ได้เฮ็ดของข้อยผู้เดียว มันเฮ็ดเบิด ทุบไฟรถอะนะ ทุบไฟรถจักรยาน ไฟตา ไฟดากรถ ไฟหน้ารถ ทุบมุ่นเบิด ไคตอนบ่ปล่อยลงรถ ข้อยเผื่อเวลาไว้ ข้อยก็สิไป ถ้าเกิดว่ารถข้อยยางรั่วยางหยัง ข้อยก็สิย่างเอานะ ถ้าย่างเอามันก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ 45 นาทีอยู่นะ ย่างเอาก็ได้ ย่างเล่นย่างหัวไป เดี๋ยวมันก็ฮอด เทิงย่างเทิงแล่นเอาก็ได้ดอก ถ้าอยากให้ฮอดไว เอาปั่นจักรยานมัน 15 นาที ถ้าย่างเอามัน 45 นาที ย่างเอามันก็ช้าแหน่จักหน่อย แต่ว่ามันก็บ่เป็นหยัง ข้อยก็เคยย่างแล้ว เคยย่างเบิ่งเวลา ถือกั้งฮ่มไปนำซะล่ะ เทื่อฝนตกก็เปิดกั้งฮ่มกั้ง แต่ว่าธรรมดาก็ใส่ชุดกันฝนไว้อยู่แล้วล่ะ ชุดกันฝนประจำตัว เพราะว่าเราไม่รู้ว่าดินฟ้าอากาศที่นี่เป็นยังไง เดี๋ยวก็ฝนตกฝนลง เดี๋ยวก็พายุ ยอมรับว่าประเทศอันนี้ เขาเจ้าเข้มแข็งอีหลีเด้ คนปั่นจักรยานเขาก็ปั่นจักรยาน ปั่นอีหลีเหรอ ปั่นบัก ผู้ลางคนเนี่ย 19 กิโล 20 กิโล เขาปั่นจักรยานเอา เขาบ่ใช้รถยาก เขาปั่นเอา หมู่ข้อยเฮ็ดงานนำกันหลายคน เขาก็ปั่น เวลา 20 กิโลนั่นล่ะ 20 กิโล เขาปั่นจักรยานไปกลับ มาก็ 20 ไปก็ 20 มันก็มื้อละ 40 กิโลเขาปั่น เก่งคัก ข้อยปั่น 15 นาทีข้อยก็เซาแหบๆ แล้ว แต่ว่าถ้าเฮ็ดจั่งซั้นซุมื้อซุมื้อน่ะ ร่างกายแข็งแรง ไปจับเบิ่งคิงเขา ร่างกายเขาคือหินนี่ แข็งไปเบิด แข็งแรง เขาแข็งแรงหั้นล่ะ <laughs> บัดข้อยก็ปั่นตั้งแต่มื้อใดอ้ายฝรั่งข้อยบ่ไปเฮ็ดงาน ข้อยปั่น หรือว่าลาวป่วยลาวหยังซี้นะ โอเค ข้อยฮู้ว่าข้อยสิเฮ็ดจั่งใด ข้อยก็เฮ็ด ก็ไปให้มันตรงเวลา ไปเผื่อเวลานำ บ่ไปหวังว่าอาศัยคนจั่งซี้นะ เราต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง ข้อยก็เฮ็ดมาแล้วล่ะ เฮ็ดมาตั้งบัก 6 เดือน ตอนลาวผ่าตัดหลัง ข้อยลำบากคักๆ อยู่ 6 เดือน เขาผ่าตัดหลัง ผ่าตัดใหม่ๆ ประมาณ 2 เดือน เขาบ่ให้ขับรถเนาะ ข้อยก็เฮ็ดเองเบิดซุอย่าง จ่ายตลาด จ่ายกับข้าว ไปสถานีรถไฟเอง ปั่นจักรยานสองรอบ ปั่นจากบ้านไปสถานีรถไฟก็ไปจอดไว้ แล้วก็ปั่น แล้วก็ขึ้นรถไฟ แล้วก็ไปปั่นต่อ จักรยานข้อยมีอยู่สามคัน สี่คัน ผู้เดียว ข้อยใช้ผู้เดียว เฮาฮู้ว่าเฮาต้องทำโตจั่งใด เฮาก็ต้องทำหั้นนะ ถามว่าลำบากบ่ ถ้าคิดว่าลำบากก็ลำบาก แต่ว่าเฮาเฮ็ดซุมื้อ เฮาก็เป็นการเคยชินของเฮา เฮ็ดให้เฮาเข้มแข็งหั้นนะ เฮาเฮ็ดซุมื้อ ซุมื้อ ซุมื้อ แล้วกลายเป็นเข้มแข็ง กลายเป็นคนเข้มแข็งไปเลย บ่แบบว่าบ่คิดว่าเจ้าของ โอ้ คือมาลำบากแท้น้อ แบบว่ามันก็บ่คิด ทีแรกๆ ก็คิดอยู่ แรกๆ ก็คิด แต่ว่าเหตุการณ์อันนี้มันบ่ได้มาเกิดกับข้อยเทื่อแรกเนาะ เทื่อที่สามแล้ว เทื่อที่สาม เพราะอ้ายฝรั่งข้อยเพิ่นผ่าตัดมาสามรอบ รอบแรกนั่นข้อยปวดหัวรอบแรก เพราะมันใหม่ มันเป็นเรื่องใหม่สำหรับข้อย รอบแต่พู้น ตั้งแต่ 5-6 ปีที่แล้ว ข้อยก็ซื้อจักรยานคันน้อยน้อยมา คันน้อยน้อยอีหลีเด้ จักรยานพับได้ ปั่นออกจากบ้านแล้วก็ไปโหนรถไฟแล้วก็ปั่นต่อ เอาคันเดียว บ่มีว่าสิเอามาจอด ก็เฮ็ดจั่งซั้นล่ะ เฮ็ดไป 2-3 เดือน จนว่าลาวขับรถได้ ลาวก็ไปเฮ็ดงาน มาเทื่อที่สองอีก ก็เป็นอีก ก็ไปผ่าอีก แต่ว่าเทื่อสองนี่ข้อยรู้สึกว่าข้อยลางานซะเลย ข้อยลางาน ลาแบบ ลาเป็นเดือนเลยนะ เพราะว่ารอบแรกมันลำบากแฮง เทิงเขาปิดถนนหนทาง เขาซ่อมถนนจักรยาน เขาเอาแมคโครไปจุด ข้อยก็บ่ฮู้จักว่าสิปั่นไปทางใด เขาเฮ็ดถนนพัง เราบ่สามารถไปปั่นไปได้ ข้อยก็บ่ฮู้จักเส้นทางว่าข้อยสิปั่นไปทางใด มันลำบากข้อย ผ่าเทื่อที่สองข้อยลางาน ลางานเป็นเดือน ธรรมดาวันลางานข้อยนี่ ข้อยสิเอาไปเที่ยวเมืองไทยแต่กี้นะ แต่ว่าข้อยเฮ็ดใหม่ ข้อยฮู้ว่าข้อยลำบาก ข้อยก็เลยลา ผ่ารอบสอง ผ่ารอบสามนี่มันเป็นช่วงซัมเมอร์พอดี มันเป็นช่วงหน้าร้อน ข้อยก็เลยสำบายแหน่ หน้าร้อนมันอุ่นเนาะ ข้อยก็เฮ็ดไปเฮ็ดงานผู้เดียวนะ ข้อยก็ไปของข้อยไป 2-3 เดือนเต็มๆ รอเวลาให้ลาวหายดี เดี๋ยวนี้ลาวก็ไคแหน่ขึ้น ลาวก็ดีขึ้น แต่ว่าเจ็บมันบ่เซาเจ็บดอก เจ็บคือเก่า แต่ว่าบ่มีหวังสิผ่าแล้วนะ หมอว่าบ่มีหวังผ่าแล้ว ก็เลยต้องอดทน ทำงานไปหั้นเนาะ ใกล้สิเกษียณแล้วอดเอาหั้นเนาะ เฮ็ดเอา เจ็บก็อดเอา เจ็บก็กินยาแก้ปวด ค่อยเฮ็ดไป อีกไม่โดนก็เกษียณ อดเอาหั้นเนาะ ลาวก็เลยมา ลาวก็เลยไปเฮ็ดนำกัน ข้อยก็เลยสำบายขึ้นมาแหน่จักหน่อย นี่ทางไปรถไฟนี่ ทางลงรถไฟ อยากมาปั่นมาทางนี้ก็ได้ เป็นจักรยาน ทางจักรยาน เห็นว่าเขาปั่นแมบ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 ไป แต่ว่าข้อยบ่มาทางนี้ ข้อยไปทางบ้านคน ลัดเลาะไปทางบ้านคน ทางนี้มันอ้อมอะนะ ข้อยว่ามันอ้อมคือเป็นเลขศูนย์ ถ้าข้อยลัดเลาะไปทางบ้านคน มันก็ถือว่าเราปั่นทางตรง ก็เป็นบ้านคน มันก็ปั่นได้ เนี่ย เห็นไหม แล้วต่อไปก็จะมีดอกไม้ มาดุมกานิสิ บุมจิค่ะ ดอกไม้ เห็นไหม ดอกซากุระบานแล้ว ซากุระ แต่ว่ามันบ่เห็น มันมืด เห็นต้นดอกซากุระบานซาบลาบ เสียดายมันมืด งามงาม เห็นบ่ สวยมากเลย ซากุระบานแล้วค่ะ ก็บ่ฮู้ดอกว่ามันดอกอิหยัง แต่ว่าข้อยว่ามันคือดอกซากุระ สีชมพูงามๆ อะนะ เดี๋ยวตอนเลิกงาน เดี๋ยวข้อยสิถ่ายให้เบิ่งใหม่ อาจสิเห็น ถึงแล้วค่ะ อีก 2 นาทีก็จะถึงเนี่ย เห็นบ่ ทางจักรยานเขาก็สิปั่นมาคือเขานี่ เห็นบ่ ก้นแดงๆ ปั่นไปจั่งซี้ล่ะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ 明天 tomorrow มื้ออื่นก็วันศุกร์ สามีลางาน ก็สิได้มาจั่งซี้ล่ะ คือเขานี่ล่ะ แต่มันก็ชินแล้ว ไม่เป็นไร เพราะว่าเราเก่ง บ่มีคนย่องก็ย่องเอาเองนั่นแหละ ไปแล้วนะคะ บายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากมาเบิ่งข่อยแหน่เด้อ ฝากกดติดตามนำแหน่ คนไทยสู้ชีวิตไม่เคยแบมือขอใครกินนะคะ บ๊ายบาย